ครับ สวัสดีครับ วันนี้ตาจะมาเล่าข่าวนะครับ ข่าวด่วนนะครับ ข่าวด่วนบ้านกกอกนะครับ ข่าวด่วนบ้านกกอก สำหรับผู้ที่ต้องการนะครับ ต้องการจะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ เป็นผู้นำหมู่บ้านที่ดีนะครับ ที่ดีบ้านกกอกนะครับ คนอื่นก็ได้นะครับเอ่อเป็นจะเป็นเขยเป็นอะไรมาก็ได้นะครับ ขอแต่เข้าข่ายกติกาเนาะอืมสองปีขึ้นไป อืมไม่ต้องโทษไม่อะไรนะครับ ใครอยากรู้นะครับ ใครอยากรู้นะครับ ให้ไปดูที่ติดประกาศไว้ที่ศาลาวัดบ้านกกอกนะครับ วันนี้ท่านปลัดอำเภอนะครับ ท่านปลัดอำเภอ มานะครับ มาชี้แจงแล้วก็ท่านกำนันนะครับ ท่านกำนันตำบลกกตูมออกมาชี้แจงนะครับ เกี่ยวกับการเลือกเอ่อรับเลือกสมัครผู้ใหญ่บ้านนะครับ การเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน การรับสมัครเอ่อการอะไรต่างๆนะครับ การ ที่เกี่ยวกับ ความ อะไรกับหมู่บ้านเนี่ยครับ วันนี้ตาก็ได้ลงไปเป็นผู้เข้าร่วมอบรมนะกับ กับชาวบ้านอีกหนึ่งคนนะครับ ก็วันนี้ก็ลงไปกันก็เยอะอยู่นะ หลักๆนะครับ หลักๆคือรับเปิดรับสมัครอยู่สามวันนะครับสามวันนะครับ ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะครับ สามวันนะครับสามวันนะครับแต่วันที่สิบสามอาจจะเป็นวันหยุดเนาะเป็นวันหยุดอ่า ก็ถ้าหากใครต้องการอยากจะสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็ไปตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดก็ได้นะครับสิบสองก็ได้นะครับ ไปรอก่อนเพื่อนเลยนะครับ ต้องมีใบสุทธิมีอะไรคุณวุฒิ เรียบร้อยนะครับ ไปอ่านได้ดูได้นะครับที่ ศาลาวัดนะครับติดประกาศแล้วนะครับติดประกาศแล้วนะครับ ประชากรก็ไม่เยอะนะครับสองร้อยสามคนนะครับคนที่มีสิทธิ์นะครับสองร้อยสามคน ถ้าลงเยอะนะครับถ้าลงเยอะ ได้แค่ห้าสิบคะแนนได้เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วนะครับบ้านกกอกนะครับ ได้เป็นแล้วนะครับ ห้าสิบถือว่าโอ้โหขาดเลยแล้วครับถ้าลงเยอะนะ ประชากรแค่สองร้อยกว่าคนเนาะ ไม่นับ แต่อยู่ในบ้านจริงๆก็โอ้ไม่มากนะถึงร้อยไหมนี่ นี่ลูกหลานเขาไปกรุงเทพกรุงไทยเนาะไม่รู้เขาจะขึ้นมาไม่ขึ้นมาเนาะ ก็จะไป วันที่เลือกตั้งก็เป็นวันที่ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเมษายนนะครับ เปิดรับสมัครวันที่สิบเอ็ดเมษายน แล้วก็ยี่สิบเก้าเป็นวันเลือกตั้งนะครับเราก็จะมีผู้ใหญ่บ้านใหม่คนใหม่นะครับ ตาถึงตาก็ได้มาทำคลิปนะครับทำคลิป แต่ตาก็ไม่ได้ถ่ายเพราะอะไร วันเลือกตั้งค่อยถ่ายวันนี้เขาคือวันประชุมเนาะวันประชุมทางปลัดอำเภอบอกว่าไม่ต้องถ่ายตาก็ไม่ถ่ายนะครับตาก็ไม่ถ่ายตาก็ทำตามกติกา ของทางทางรัฐนะครับทางอำเภอเนาะทางรัฐทางอำเภอตาก็ไม่ได้ฝ่าฝืนอืม ก็แต่ตาก็มาเล่าให้ฟัง มาเล่าให้ฟังนะครับใครคนใดที่อยากจะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะอยากจะมาพัฒนาหมู่บ้านนะ เออ อยากจะให้หมู่บ้านเจริญ มีความร่มเย็นเป็นสุข ให้พี่น้องรักกัน ไปเลยครับวันที่สิบเอ็ดนะครับ มีความคิดดีมีนโยบายดีไม่โกงไม่กินนะครับ อืม นะ ก็วันที่สิบเอ็ดไปเลยนะครับไป สมัครที่อำเภอดงหลวง ที่อำเภอดงหลวงเนาะ ส่วน ส่วนคนที่หมดสิทธิ์ก็รู้ๆกันนะครับใครเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านใครเคยรู้จักเหตุการณ์บ้านเมืองนะครับ หมดสิทธิ์ไม่ได้ รับสมัครไม่ได้ก็คือ หนึ่งนะครับ ก็อย่างตานะครับอายุเกินหกสิบปีแล้วนะครับ ก็ก็ไม่ได้นะครับไม่ได้ โอ้ยแม้อยากจะเป็นเท่าไหร่ก็เป็นไม่ได้ครับคือหมดสิทธิ์แล้วนะครับ แล้วก็มีหลายๆอย่างข้อกฎกติกามีนะครับ ทางอำเภอมาติดประกาศแล้วนะครับ แต่ก็หวังว่าจะมีคนส สมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านเกินสี่คนอยู่นะตาดูแล้วนะวันนี้เนาะวันนี้ก็ได้เสนอคณะกรรมการผู้ตรวจสอบผู้ดูแลเนาะเออก็ได้เสนอขึ้นมาสี่คนเนาะ ตาก็เข้าไปดูอยู่นะก็มีคนเสนอเข้ามาเนาะเป็นผู้ดูแลผู้คัดกรอง เป็นผู้คัดกรองผู้ดูแลเนาะเป็นคณะกรรมการนะครับ แต่ตาก็ตาเข้าไปร่วมนะเข้าเข้าไปร่วมประชุมนะครับ ก็มีทางกำนันแล้วก็ผู้ใหญ่ลิขิตบ้านกุกตูมนะครับ ก็ออกมาเป็น เป็นตัวแทนให้นะเพราะว่าช่วงนี้ผู้ใหญ่นิ่มก็ ผู้ใหญ่นิ่มก็ หมดวาระไปก็เลยทางกำนันก็เลยอาศัยผู้ใหญ่ ลิขิตเป็นตัวแทนให้เวลามีอะไรประกาศอะไรจะประชุมเรื่องอะไรก็งานด่วนก็ต้อง ต้องผู้ใหญ่ลิขิตออกมาประชุมให้เนาะอืมก็ก็วางใจไปตรงนี้นะครับ อันนี้ตาก็ ตาก็มาเล่านะครับมาเล่า มาเล่าข่าวให้ฟัง สำหรับคนที่อยากเป็นแล้วไม่รู้นะครับ อยากเป็นแล้วไม่รู้ว่าโอ้ยเมื่อไหร่เขาจะเปิดรับสมัครอ่า ผมอยากเป็นผู้ใหญ่บ้านผมอยากเป็นผู้ช่วยผมอยากเป็นอะไรเนาะจับ ทีมกันจับเข่ากันอืมจัดกลุ่มกันเนาะ อืมไม่ได้มาฟังก็คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ เพราะเขาไม่สนใจ คนไม่สนใจก็จะไม่รู้นะครับถ้าหากคนสนใจจะรู้นะครับ งั้นก็วันนี้ตาก็มาทำคลิปอืมทำคลิปนะ บ้านบ้านเราจะอยู่เย็นเป็นสุขต่อไปหรือจะเดือดร้อนต่อไปก็ตามดูกันนะครับ ตามดูกันนะครับ ปัญหานะครับบ้านเล็กๆปัญหาเยอะนะครับปัญหาเยอะนะครับ ก็ท่านปลัดท่านก็ขอบคุณที่ตาลงไปร่วมประชุมท่านกำนันนะครับอืมตาก็ดีใจด้วยนะครับที่กับท่านปลัดครับนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ครับตาก็สำหรับคลิปนี้นะครับอ่าสำหรับสำหรับคลิปนี้นะครับตาก็ขอแจ้งข่าวขอแจ้งข่าวให้ ให้พี่น้องบ้านกกอกแล้วก็ให้ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ที่ลุ้นลุ้นว่าคนต่อไปจะเป็นใครนะครับจะเป็นใคร คือสมมุตินะ เข้าไปอำเภอแล้วจะต้องมีอ่าท่านท่านนายอำเภอท่านปลัดอำเภอจะจะทำใบสลากนะ ให้จกเอานะครับให้จกสลากเอานะครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่าคนคนไปคนไปคนแรกคุณต้องได้เบอร์หนึ่งคุณไปคนที่สองต้องได้เบอร์สองไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับ ให้จกสลากเอานะครับ ใครได้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้านะครับ ให้เอาตามนั้นนะครับให้เอาตามให้เอาตามทางอำเภอกำหนดนะครับ ก็ตาไปฟังมานะตาไปฟังมาอืม ใครไปก่อนก็จกเอาจะใครไปคนแรกจดได้เบอร์จดได้แล้วก็เบอร์สุดท้ายก็คือใครก็เอาตามนั้นนะครับไม่ใช่ว่าโอ้ยเรามาก่อนแล้วต้องได้เบอร์หนึ่งแล้วต้องได้เบอร์หนึ่ง อืมที่ท่านปลัดพูดวันนี้ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากกับ เอฟ ซี เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดตามติดตามให้ตานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ